นางศรีรัตน์ สุริยะ ปัจจุบันเนี่ย โรคตี้เป๋นอยู่นี่นะ มันนั้น หัวใจ๋เต้นผิดจังหวะฮะ คอเลสเตอรอล แล้วก็เข่า ทำหื้อมันหายไปเลยอะ อันวันนั้นนะ ไปตรวจ เปิ้นตรวจไตรกลีเซอไรด์เนาะ เลือดข้นเลือดเหลวเนาะ คอเลสเตอรอล แล้วก็ไขมันในเส้นเลือดน่ะนะ ปรากฏว่าดีขึ้นหมดเลย หมอตบขาเลยฮะ ว่าอัน ไปเยียะจาใดนี่ มันหยังดีขึ้นหมด กะนี้ก็ลดยาลง ลดยาลง ยาคอเลสเตอรอลนั่นบ่หื้อเลยฮะ บ่หื้อกิ๋นแล้ว เพราะว่ามันบ่เป๋นแล้ว ตี้มันเมาหัวอยู่ก็หาย แล้วก็จิตใจ๋ดี โปร่งใส หายเครียด กิ๋นข้าวลำ หลับดีฮะ